สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เอามาตามต่อแนวทางของเสี่ยใหญ่เนาะค่ะเนาะ เสี่ยใหญ่ทางเกาะเพิ่นพุ่นล่ะค่ะ มาแตาทางเกาะ ค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นกะ ถือว่าพลาดว่าหลุดไปล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขเนาะมีเขามีหลุดค่ะงวดนี้มาตามต่อกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขงวดที่แล้วของเพิ่นค่ะงวดที่แล้วของ เสี่ยใหญ่เพิ่นให้มา เลขวิ่งเพิ่นกะหลุดไปล่ะค่ะเลขวิ่ง เลขวิ่งเลขจับคู่เนาะค่ะเลขวิ่งเลขจับคู่ ก็ถือว่าหลุดค่ะก็หลุดก็พลาดเลขสามตัวของเพิ่น ตัวนี้ก็เกือบแตกโตดเนาะเลขมันออก867ค่ะเพิ่นให้มา578ค่ะ เลขของเพิ่นกะ หลุดคือเก่าล่ะค่ะงวดนี้เฮามาเบิ่งกันใหม่ค่ะงวดนี้สิมาตัวใด ไปเข้ากับเลขเด่นเลขดังทางใดบ่มีตัวมักตัวชอบบ่กะลอง เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่1ล่ะค่ะ วันที่1กันยา วันที่1กันยา67ค่ะ ที่1กันยา67ชุดนี้มาจาก เสี่ยใหญ่ค่ะ มาแตตั้มเสี่ยใหญ่ทางเกาะพุ่นล่ะค่ะ เสี่ยใหญ่เพิ่นให้มางวดนี้ เลขวิ่งของเพิ่นค่ะ ชุดวิ่งเนาะ ชุดวิ่งของเพิ่นกะ ไปได้ทั้งบนล่างคือเก่าล่ะค่ะเลขวิ่งมาบนมาล่าง เลขสามตัวเด่นๆของเพิ่นค่ะ เลขสามตัวเด่นของเพิ่นเลขวิ่งเพิ่นมา9กับ0ค่ะ9กับ0เลขสามตัว903 903 301ค่ะ301 419 ค่ะ 301 419 เลขสามตัว เลขสามตัวของเพิ่นค่ะ เลขวิ่ง 9 กับ 0 ค่ะ เพิ่นจับคู่มาให้ จับคู่มา 90 ค่ะ 90 91 ค่ะ 91 91 19 กะกลับเอาเนาะค่ะเนาะ 90 91 30 ค่ะ 30 80 ค่ะ 80 80 80 94 94 94 69 ค่ะ 94 69 94 69 98 ค่ะ ค่ะ มี 98 98 ก็คือเลขอยู่ในนี่ล่ะค่ะ เลขวิ่ง 9 ของเพิ่น 98 93 ค่ะ 98 93 ค่ะ มีมาแปดคู่ค่ะ เลข 9 เลข 8 เลข 8 เลข 3 คือกันเนาะ ค่ะ เลข 8 เลข 3 มาคือกัน อันนี้ชุดจากเสี่ยใหญ่มาให้แปดคู่ บนล่างค่ะ เลขกันเพิ่น 16 ค่ะ 16 9 กับ 6 ตัวเดียวกันค่ะ 9 กับ 6 มาตัวเดียวกัน เลขชุดนี้ของเสี่ยใหญ่เพิ่นให้มาเลขสามตัวมีสามชุด สามตัวเด่นค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเด่น ตัวเด่นตัววงกลมเนาะ ตัวเน้นของเพิ่นค่ะ วงกลมเด่นของเพิ่นเลขสามตัว 903 419 ค่ะ สองคู่เด่น 419 903 เลขสองตัวเด่นไปที่ 90 91 90 91 90 91 94 ค่ะ เพิ่นให้มาสามคู่เด่นๆ ค่ะ 94 เลขตัวกัน 9 กับ 6 ให้มาเป็น 16 ค่ะ ค่ะ บ่ 19 กับ 16 ที่เป็นตัวรองตัวกันเนาะ ตัวเลขของเพิ่นให้มาวิ่ง 9 กับ 0 เลขสามตัวงวดประจำวันที่ 1 กันยาเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้จากเสี่ยใหญ่ 903 301 419 สามคู่ค่ะ สามคู่เด่นให้สองคู่เนาะ เลขจับคู่สองตัวเพิ่นให้มา 90 91 30 80 94 69 98 39 ค่ะ เด่นเป็นเลข 9 ล่ะค่ะ ตัวเด่น เด่นเลข 9 วิ่ง 9 จับคู่เด่นให้สามคู่ 90 91 94 สามคู่เด่นค่ะ สามคู่เด่น ไปได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะ แนวทางของเพิ่นให้มาไปได้ทั้งบนล่างเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะบ่หลายค่ะ เน้นให้สามคู่ ติด 9 ค่ะ มัก 0 กะจับ 0 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาสองตัวค่ะ มี 9 กับ 0 เอาไปจับใส่ตัวใดมักตัวใดชอบลองเบิ่งเนาะ ชุดนี้จากเสี่ยใหญ่เด้อค่ะเด้อ หากมักหากชอบก็ตามได้ค่ะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ คลิปนี้เจ้ลำไยบ่มีหยังหลาย กะขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนโชคๆ หมานๆ นำกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้กะขอสวัสดีค่ะ